นี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังของสภาผู้บริโภค เมื่อช่วงปลายปี สองห้าหกหก เพื่อนๆอาจเคยได้ยินข่าวมือถือแบรนด์ดังมีปัญหาจอเป็นเส้น ซึ่งไม่ได้เกิดกับผู้บริโภคแค่คนเดียวแต่เกิดเป็นวงกว้าง ผู้บริโภคกลุ่มนั้นจึงมาร้องเรียนกับสภาผู้บริโภค และสภาผู้บริโภคก็ฟ้องคดีแทนผู้บริโภคในปี สองห้าหกเจ็ด จนมาวันนี้คดีก็ได้บทสรุปซึ่งเป็นเวลาที่รวดเร็วกว่าคดีปกติมาก ใครเคยขึ้นศาลจะรู้ว่าคดีไม่น่าจะจบไวได้ขนาดนี้ นั่นก็เพราะคดีนี้จบลงด้วยวิธีที่ดีที่สุดกับคู่ความทั้งสองฝ่าย นั่นคือการไกล่เกลี่ย เวลาเราดูซีรีส์ทนายเราอาจจะเคยชินว่าการจบคดีที่ดีที่สุดคือการชนะคดี แต่ในโลกความจริงไม่ได้มีฝ่ายดีฝ่ายร้ายเหมือนในซีรีส์ ถ้ามีคนชนะคดีก็ต้องมีคนแพ้คดีทำให้มีฝ่ายหนึ่ง happy แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเสียใจ แต่ถ้าเป็นการไกล่เกลี่ยจะเป็นบทสรุปที่เข้าใกล้ความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายมากที่สุด แม้จะไม่ได้สิ่งที่อยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็น่าจะเข้าใกล้สิ่งที่อยากได้ที่สุดแล้ว และที่สำคัญคือการไกล่เกลี่ยทำให้ประหยัดเวลาได้แบบที่เห็น คือจบคดีที่น่าจะต้องพิสูจน์กันยาวได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว ผมก็เลยใช้คำว่าความสำเร็จที่เรียบง่าย เพราะไม่ได้ชนะคดีแบบหวือหวา แต่ก็เรียกร้องสิทธิ์ให้ผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของสภาผู้บริโภค ที่เดินหน้าฟ้องคดีเรียกร้องสิทธิ์แทนผู้บริโภคจนทำให้ผู้บริโภคได้รับการเยียวยาที่เหมาะสม ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้ว่าดีลระหว่างสภาผู้บริโภคและบริษัทเจ้าของมือถือคืออะไร แต่รับรองว่าเป็นดีลที่ดีกับผู้บริโภคแน่นอน สามารถปรบมือให้สภาผู้บริโภคไว้ล่วงหน้าได้เลย และที่สำคัญดีลนี้จะดีกับผู้บริโภคคนอื่นๆที่เดือดร้อนจากโทรศัพท์มือถือดังกล่าว แม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้บริโภคที่เข้ามาในคดีตั้งแต่ต้นก็ตาม เรื่องนี้เป็นแค่หนึ่งในหลายเรื่องที่สภาผู้บริโภคทำเพื่อผู้บริโภคสำเร็จ มาติดตามช่องทางของสภาผู้บริโภคกัน จะได้รู้ว่าตอนนี้เขาฟ้องคดีอะไรกันอยู่ หรือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ตามเกี่ยวกับปัญหาสิทธิ์ของผู้บริโภค ก็ติดต่อสภาผู้บริโภคได้เลย โทรมาเถอะ พร้อมช่วยมากๆ